ความสะอาดแล้วตัวนี้ อ่า รอแล้วสิรอรอนะ แล้วมัน มันจะเข้าไหม ซื้อของซื้อผักนิดนึงก่อน ทันทันทันไปก่อน Oh my god โอ้จะซ่อมแซมอีกแล้วเนี่ยโอ้นาทีอยู่ข้างหน้าพอดี อ้าว มีที่ว่างไหมเนี่ย
Oh ja,
โอ้ เต็มตลอดงานเขาเลย
Sitter med
น้องอ้อนผักเยอะเลยเด้อ ทุเรียนเลยละกล่องหนึ่ง โอเค มาซื้อมะละกอ อันนี้ประมาณยังซื้อมะละกอทุกอาทิตย์นะ โอเค ข้าวก็ยังมีอะไรเนี่ย โอ้หลายอย่าง ผัก มีผักเยอะเลยเนี่ยอยากกินผัดกะเพรา โอ้ผักอันนี้สวยเพิ่งมาใหม่วะเนี่ย ผักกาดซ้อมบ้านเฮาดูค่ะ <laughs> สวยสุดยอดเลยเห็นไหม นิดนึง อยากกินแกงนั่นเนาะแกงหน่อไม้ โอ้แกงหน่อไม้สำเร็จแล้วเต้ อันนี้มันยัง อ๋อแกงหน่อไม้สำเร็จมาแล้วนี่ ใช่ไหม อะไรซุปหน่อไม้หรือแกงหน่อไม้ โอ้ยไม่ได้เอาแว่นตามางานเข้า มันคืออะไรเนี่ย มันคืออย่าง อะไรเนี่ย ออมโอ้ออมเห็ดนางฟ้าพะนะ โอ้ก็นึกว่าแกงหน่อไม้ มองไม่ค่อยเห็นมีหลายปลาอยู่ในช่วงอยากกินปลาทูปลาทูสัก ปลาสลิดก็มีพวกเห็นบ่ กินพริกดีดี มีอะไรมีเยอะอยู่ค่ะดู สารพัดสารเพ ลูกชิ้นลูกอะไรมีหมดทุกอย่างดูเอาเองก็แล้วกันนะอันนี้อะไรเนี่ย หวาน หวาน มันหวาน หวานเย็น หวานเย็นกล้วยก็มีคุณนะ โอ้เลิศ หม้ออันนี้ก็มีหม้อหม้อย่างเหรอเนี่ย อันนี้หม้อ หม้อหุงข้าวเออ โอ้หม้อใหญ่ ลงมาสำรวจดิ ไปลงมาซื้อของมาสำรวจ นี่อะไรอ่ะ โอเค เห็นไหมเห็นแล้วปะ โอเค <laughs> เออมีหลายอย่างเห็ดหอมเห็ดอะไรก็มีค่ะ เชิญมาดูได้เลย อันนี้อะไรนี่ มะม่วงจิ โอ้ อยากกินแต่ของหวานๆแม่โชค นี่อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แล้วช่องสิงคโปร์แล้วช่องสำเร็จรูปก็มี เออเป็นตะลองเนาะ ต้มสำเร็จรูปเลยเหรอ อะไรเนี่ย ซา อะไรเสร็จภายในสิบนาทีพะนะ ว้าหลาย ซื้อน้ำตาลปึก <laughs> ขนมก็มีเยอะนะ แม่โชคเป็นคนไม่กินขนม เดี๋ยว โอเคสำหรับ ไอ้บางสิ่ง โอ้ Ha det bra.
หิมะมันละลายแล้วนี่เห็นไหมคะรูปร้าน
Vi snakker på parkeringsplass og gjør. Det der bortpå der, det der er leilighet-greier.
ย่างอ้อมรถเอ้ยเนาะเมียอยู่นี่ โอ้วัยรุ่นเริ่มออกแล้วนู่น ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งกันละโลละยี่สิบสี่ มันลดราคาคุณพอ ไก่สำเร็จรูปนะไปลวก หนึ่งสองสี่ สี่ของ
En hel kylling, ja. Har du ikke? Hvorfor reklamerer de med det da? <laughs> Det var det ikke.
อ๋อ
Ja, men jeg skal kjøpe noen andre sånne.
Kjøpe to pakker.
Ja, ja, med, med lasagne, ja.
อืม
Mm.
Ja.
Ja. Da var det vel lettere enn det, da.
อ่า อันนี้บราก็เยอะเลยนะไก่
Nei, hun skulle overraske sønnen sin med kylling, for han er så glad i det, skjønner du, men da får vi ta det senere. <laughs> Han ordentlig god.
โอ้ ได้ อยากซื้อดอกไม้ เอาสีม่วงสีแดง สวยดีแหละ มันลดราคาเหรอ เอาสีแดงดอก สีม่วงก็สวย เอาสีแดงดอกไม่เอาสีม่วง
Ja, det, ja.
ดอกไม้สวยๆ <laughs> ดูดอกไม้จะได้โอ้